ชื่อรพีพรชอบชลนะคะ ชื่อเล่นชื่อพรมาจากวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียค่ะ ในวันแรกที่เดินทางมาถึงวัดพระธรรมกายก็คือวันวิสาขบูชา 2527 วันนั้นหลังจากกราบพระในโบสถ์เสร็จเรียบร้อยก็เดินออกมาหน้าโบสถ์ก็ได้พบท่านเจ้าวาดคือหลวงพ่อธรรมชโยที่สี่แยกหน้าโบสถ์พอพวกเราทั้งหมดกราบท่านเสร็จเรียบร้อยเงยหน้าขึ้นมาท่านก็บอกว่า ขอให้สนุกสนานในงานบุญนะจ๊ะ คำที่ท่านพูดออกมานั้นมันเป็นความประทับใจที่ทุกคนซาบซึ้งอยู่ในใจว่ามันเป็นคำต้อนรับที่ไพเราะมากและท่านก็ สะอาดวัดก็สะอาดความเป็นระเบียบในวัดก็สะอาดเรียบร้อยมาก เมื่อจบการศึกษาแล้วก็คิดว่าอยากจะเข้าวัดพระธรรมกายเพราะว่า มีพี่อุบาสิกาท่านหนึ่งถามว่าเมื่อจบแล้วจะไปทำงานที่ไหนหรือว่าจะเข้าวัดเลยเราก็ตอบว่า เราอยากทำงานข้างนอกสัก5ปีนะคะเพื่อว่าจะได้ ช่วยเหลือทางบ้านหรือว่าตอบแทนคุณทางบ้านก่อน พี่เขาก็ ถามว่ามัน5ปีแน่นอนหรือเปล่าเราก็ตอบในใจของเราเองว่าถ้าเราออกไปเนี่ยเราก็คงอยากได้บ้านได้รถคำว่า จะไปทำงานกี่ปีนั้นทำให้เราเปลี่ยนใจว่าอีก2เดือนถัดมาเราก็เข้ามาอบรมอุบาสิการุ่นที่9ในเดือนมิถุนายนประมาณวันที่4มิถุนายน 2537 ประทับใจในการเป็นอุบาสิกาเพราะว่ามีเพื่อนๆผู้หญิงหลายคนที่มีแนวคิดแบบเดียวกันแล้วก็จบปริญญาตรีเหมือนกัน แล้วก็เข้ามารักษาศีล8เหมือนกัน มันทำให้เราคิดพูดทำเหมือนกันแล้วมันเป็นระบบระเบียบแล้วก็เวลาทำแล้วมันมีพลังเพราะว่าจำนวนคน ถึง93คนนั้นทั้งชายและหญิงที่เข้ามาเป็นบุคลากรรุ่นนั้นมันเห็นพลังในการที่เราจะรักษาศีลได้ตลอดรอดฝั่งตลอดชีวิต แล้วเมื่อมาเป็นอุบาสิกาในต่างประเทศเนี่ยมันก็ได้มีโอกาสได้เห็น กลุ่มนักสร้างบารมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมั่นคงแล้วก็ตั้งใจทำทานตั้งใจเอาอาหารมาถวายพระ มาทนุบำรุงพระศาสนามาสนับสนุนพระและอุบาสกอุบาสิกาที่วัดแห่งนี้ แล้วก็บางส่วนก็นั่งสมาธิด้วยมันเป็นความประทับใจที่ได้เห็น สาธุชนแม้อยู่ห่างไกลแต่ยึดมั่นในพระพุทธศาสนาแล้วก็ทำบุญทุกๆบุญที่วัดพระธรรมกาย เราต่างคนต่างเห็นกันแล้วก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันมันทำให้กำลังใจในการสร้างบารมีในต่างแดนเนี่ยมันเข้มแข็งแล้วก็ทำให้เราทำงานได้ราบรื่นยิ่งขึ้น สิ่งที่ช่วยประคับประคองให้สามารถดำเนินชีวิตการเป็นอุบาสิกาได้มาได้ถึงทุกวันนี้ค่ะว่าคำสอนของหลวงพ่อที่เรานึกถึง เคยมีเพื่อนถามเหมือนกันว่ามาอยู่ต่างแดนเนี่ย เรารักษาธรรมะของเราอย่างไรเราได้ตอบเพื่อนไปว่า ธรรมะเป็นผู้รักษาเราเพราะว่า นึกถึงคำสอนของหลวงพ่อนึกถึงคำสอนของคุณยายมันทำให้เรา ทำตัวเองให้ดีเหมือนท่าน อย่างประโยคนึงของหลวงพ่อธรรมะที่ว่าอย่าปล่อยหรืออย่าทิ้งใครไว้ข้างหลัง เวลาเรามีหมู่คณะสัก 20-30 คนเนี่ยเราต้องรอคนสุดท้ายให้เขาไปพร้อมๆกับเราอย่าทิ้งใครไป โอกาสนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทั้งพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย หลวงพ่อทัตตชีโวและคุณยายอาจารย์นะคะที่ ได้ ให้ธรรมะแล้วก็มันเป็นสติเครื่องเตือนใจให้ระลึกถึงให้เราได้สืบทอดมโนปณิธานของหลวงพ่อและคุณยายและทำให้เราได้มาสร้างบารมีที่นี่ก็ขอบพระคุณ พี่ๆน้องๆนักสร้างบารมีที่เป็นเจ้าหน้าที่และก็สาธุชนของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียทุกรูปทุกท่านด้วยนะคะที่ ได้ให้โอกาสเรามาสร้างบารมีที่นี่แล้วก็ มีความ เอื้อเฟื้อที่จะให้พวกเราได้สร้างบารมีกันอย่างสะดวกสบายก็ขอกราบขอบพระคุณทุกรูปทุกท่านด้วยค่ะ